สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้มาทำเมนูต้มยำปลานะคะ พอดี เมื่อเช้าแม่ก้อยไม่ได้ทำกับข้าวเนาะ แล้วก็พอคิดอยากทำตอนนี้นะคะ ก็เลยเป็นไลฟ์สดไปเลยดีกว่า มาทำเมนูต้มยำปลาค่ะทุกคน ก็ต้มยำทั่วไปนี่แหละเนาะ ใส่เครื่องต้มยำนะคะ อยากกินแบบซดน้ำร้อนๆนะคะ วันนี้บรรยากาศที่บ้านนะคะ ลมแรงเนาะ เหมือนฝนจะตกนะคะ มันก็ตกปรอยๆนิดนึงนะคะ เมื่อเช้าเนี่ย แล้วก็ปลานิลน่ะคือ ซื้อมาตั้งแต่วันที่ทำปลาเผาเมื่อวานก่อนเนาะ ซื้อมา2ตัวนะคะ ก็พอดีได้ทำแค่ตัวเดียว แล้วก็ เอาไอ้เนี่ยแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เลยต้องรีบหาเมนูทำเนาะ แล้วคือมาหั่นเองทุกคนค่ะ เวลาที่ไปซื้อปลาเนาะ ถ้าจะกินเป็นเมนูอะไรก็คือให้เขาทำให้เลยดีกว่า เพราะว่ามาหั่นเองมันก็คือไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่ได้แบบที่ว่าต้องการอะนะ มันไม่สวย สับสับสับหั่นหั่นไปเลยแหละแม่ก้อยนะคะ ก็วันนี้มีใส่เครื่องต้มยำนะคะทุกคน แล้วก็จะมีคนอร์เนาะ แต่ว่ามันเหลือไม่ถึงก้อนแหละ แหว่งไว้นิดนึงนะคะ ก็ใส่ไปเลย จะปรุงรสแหละเปรี้ยวๆ ออกเปรี้ยวๆนะคะวันนี้ แล้วก็พอดีไปตลาดนะไปได้เห็ดมาทุกคนนี่ เป็นเห็ดฟางนะคะ แม่ก้อยก็ไลฟ์สดเอาไว้เนาะ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาเจอนะคะ ก็แวะมาทักทายกันได้นะคะ นี่ค่ะ วิดีโอในเครื่องมันเยอะอะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโออ่ะไลฟ์สดดีกว่านะคะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้ว นี่เห็ดของเรานะคะ งามๆเลย ใหญ่ๆแบบนี้เลย ถ้าเจอเห็ดเนี่ยนึกถึงแต่เมนูต้มยำนี่แหละ แล้วก็กินง่ายทำง่ายราคาไม่แพงนะคะ ก็คือต้มยำปลานี่แหละเนาะ ที่บ้านชอบกินปลานิลนะคะทุกคน ปลาดุกก็กินบ้างแต่ไม่ค่อยหรอก นอกจากแบบเอาไปย่างอะ ถ้าเป็นเมนูต้มๆก็ไม่ค่อยนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกเนาะอย่างเงี้ย ก็หาเมนูที่แบบว่า ต้มๆเป็นเมนูเป็นน้ำๆนะคะ แบบไม่ทอดไม่ผัดนะไม่ไขมันอะพยายามหานะคะ ก็นี่แหละก็จะได้เป็นนึ่งเป็นต้มนะคะ ช่วงนี้เหมือนเขาเบื่อเมนูนึ่งนะคะปลานึ่งอะ ทำทีไรก็พ่อบ้านเขากินไม่หมดเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น ต้มบ้างนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ไปล้างทำความสะอาดเนาะทุกคนจะหั่นเลาะๆตรงก้นเขาออกนะคะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นดินนิดนึงนะคะ แต่ก็ล้างเท่าไหร่ก็ไม่สะอาดหรอกแม่ก้อยว่านะคะ เห็ดอันเนี้ย พยายามแบบล้างปาดทิ้งนะคะ แล้วก็ ล้างถู ก็เวลากินบางทีก็ยังกัดโดนแบบกึบๆเหมือนกันนะคะ นี่เห็ดของเรานะคะ ก็เดี๋ยวต้มน้ำให้อันนี้ก่อน มาล้างเห็ดแล้วก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะทุกคน แล้วก็มีมะนาวเนาะ เดี๋ยวขอคั้นมะนาวนิดนึงนะคะ มะนาวช่วงนี้เยอะมากนะคะ ปีนี้มะนาวที่บ้านถือว่าดกเลยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แม่ก้อยทำเป็นน้ำมะนาวเอาไว้อะทุกคน ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะ เพราะปีที่แล้วอะมันออกเยอะมากนะคะ ก็เอามาคั้นเป็นน้ำใส่แช่ฟรีซเอาไว้อะเป็นก้อนๆก้อนๆนะคะ มะนาวมันก็ไม่ขาดแคลนเนาะ มันมีเยอะอะทุกคนที่บ้านอะ ออกใหม่และอันเนี้ยพอเริ่มจะร่วงนะคะ เริ่มสุกเริ่มร่วงเนาะ มะนาวค่ะ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยใส่เพิ่มนะคะ ปรุงแบบบ้านๆนี่แหละทุกคน เป็นคนหนึ่งที่เวลาทำต้มยำปลานิลนะจะไม่ใส่ ไอ้นี่เลยนะ พริกเผาไม่ชอบนะคะ ตามนิดนึงออกหวานออกเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะปรุงประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวรีบทำเห็ดก่อนเนาะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่เห็ดก่อนนะคะ ใส่ปลาทีหลังสุก ต้มยำปลานิลนะทำง่ายทุกคน ต้มยำอะไรก็เหมือนกันแหละเนาะ แต่ไม่ค่อยแบบว่า ทำเป็นน้ำข้นนะคะ หรือว่าเป็นแบบ ใส่ไอเนี่ยเขาก็ไม่กินเนี่ย เขาก็บอกว่ามันเป็นมันนะคะ เขาไม่ค่อยกินทุกคน ก็เลยทำแบบต้มแบบบ้านๆเราเนี่ยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ อยากให้มันมีแบบ รสชาติของมะขามเปียกด้วย เห็ดเขาก็แห้งๆดีนะเนี่ย นี่เห็ดของเรานะคะ เดี๋ยวขอล้างเห็ดก่อนนะ ได้กลิ่นมะนาวเนี่ยน่าจะเปรี้ยวอยู่ นี่ เห็ดนะคะ ขออนุญาตใส่เห็ดเลย ทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาไลฟ์สดอีกแล้วค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาทำกับข้าวนะคะ เมนูต้มยำ แล้วก็ชอบต้มเป็นประมาณน้ำสีใสๆแบบนี้แหละทุกคน จะไม่ได้ใส่แบบตัวไอ้นี่เนาะ นี่เห็ดของเรานะคะ อันนี้คืออร่อยเลย เห็ดฟางนี่ทำเมนูอะไรก็อร่อยนะคะ อยู่ที่คนชอบด้วยมั้งเนาะ ส่วนตัวนะคะ ชอบกินมาก นี่ค่ะ มีพริกมีมะนาวนะคะ มีมะเขือเทศ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ ช่วงนี้คือ มะเขือเทศไม่แพงเนาะตามตลาดนะคะ มะนาวด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวต้มไปสักพักนึงจะชิมรสดูนะคะ กลิ่นหอมสมุนไพร แม่ก้อยหั่นปลาเองทุกคนวันนี้ไม่สวยเลย เปรี้ยว อร่อยนะคะ ขอเติมน้ำปลาสักหน่อยนึง แล้วก็ น้ำตาลนิดนึงนะคะ คือเปรี้ยวแล้ว มะนาว2ลูกนะคะ เมื่อกี้ นี่ค่ะ ก็ อันนี้คือได้เลย ถ้าแบบว่าต้มประมาณนี้แล้วถ้าใครแบบว่าบางทีนึกอยากกินเหมือนแบบสมัยก่อนที่ ตาชอบกินเนาะจะเป็นแบบ ต้มพวกนี้แล้วแกก็จะเอา พอตักใส่ถ้วยไปทุกคนจะเอาพริกป่นนะคะ ใส่ลงมาอีกนะ ก็ได้นะ อยู่ที่เราเลยนะคะ ถ้าแบบอยากกินแบบความเผ็ดแบบเพิ่มเติมขึ้นนะ แล้วก็วันนี้แม่ก้อยคือหั่นปลาเองนะคะ ทุกคน ปลาซื้อมาก็ตั้งใจที่ว่าจะมาทำปลาเผาแหละ แต่มันไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยเอามาแบบ หั่นนะคะ เนี่ยหั่นเอง <laughs> ถึงบอกเนาะเวลาไปซื้อเขาเนี่ยคือ จะกินเมนูอะไรก็คือบอกเขาเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะทำให้เราแบบ หั่นออกมาสวยนะคะ เนี่ยดูสิหั่นเองทุกคนขี้เหร่มากนะคะ ทั้งหั่นทั้งสับไปเลย มีดไม่ค่อยคมนะคะทุกคน ปลาตัวใหญ่นะเนี่ยกระทะหนึ่งพอดี นี่ ขอแย่ๆลงหน่อยนึง ล้นเลย นี่ค่ะทุกคน จะประมาณนี้นะคะ เมนูต้มยำปลาของแม่ก้อย ปลานิลมันสุกง่ายอยู่ ลนๆวันนี้ใช้กระทะใบเล็ก ที่จริงน่าจะเอากระทะอีกใบหนึ่งนะลืมเลย ออกเปรี้ยวๆนะคะ ทุกคนปรุงเนาะที่ปรุงเมื่อกี้ใส่คนอร์ก้อนหนึ่งนะคะ คนอร์ผงชูรสผงชูรสไม่ใส่ใส่คนอร์ใส่น้ำปลา ใส่ น้ำมะนาวนะคะ ประมาณนี้ใครอยากใส่เกลือด้วยก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลยนะ ผงปรุงรสอะไรก็ใส่ไปนะคะใครอยากปรุงแบบไหน <coughs> ทีนี้ก็จะมาหั่นผักนะคะหอมผักชี ใส่ผักเยอะๆอร่อย ทำมื้อเที่ยงก็กินได้นั่นแหละทุกคนเที่ยงแล้วก็เย็นนะคะแล้วก็ได้แบบว่าตักไปฝากคนแก่ด้วยนะคะ ตักไปฝากพ่อด้วยเนาะถุงหนึ่ง โอ้โหล้นกระทะเลยนะคะทุกคน ปลามันไม่สดนะคะเพราะว่าแม่ก้อยซื้อมาแล้วก็คือมาแช่ตู้เย็นไว้2 วันแล้วเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะเนี่ยถ้าเกิดแบบปลาสดๆดีเนี่ยจะยิ่งอร่อยนะคะเมนูต้มปลาก็คือซื้อมาตั้งใจทำปลาเผา2 ตัวนะคะแบบว่า กินกันแบบเผาก็เลยได้เผาแค่ตัวเดียวนะคะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือแช่ตู้เย็นเอาไว้เนี่ยก็2 วันนะคะ วันนี้วันที่3เนาะ เขาก็เลยจะ ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะ ที่จริงต้องเอาไปทอดแหละแต่ว่าถ้าทอดแบบ เขาก็ไม่กินกับเราอีกแหละ พ่อเขาก็ไม่กินอีกเลยเนาะ แม่ก้อยก็เลยต้มแล้วกันแต่ว่าปลาไม่สดนะคะวันนี้ ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะเพิ่มสีสัน มะเขือเทศอันนี้เขาเก็บมาฝากนะเนี่ย งาม เนี่ยต้มไปนะคะเดี๋ยวก็สุกแล้วแหละแล้วก็ลดไฟลงเพราะมันเดือดจนเกินไปนะคะต้มไปเบาๆเดี๋ยวปลาก็สุกนะคะปลาเขาสุกง่าย ใครชอบแบบน้ำข้นๆนะคะก็ใส่เป็นพวกคนอร์ต้มยำนะคะหรือว่าจะใส่เป็นพริกเผาก็ได้นะคะส่วนตัวเนาะแล้วก็จะประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ค่อยใส่นะคะคนกินเขาแบบ เขาเป็นไขมันนะเขาก็จะ พยายามให้เราแบบ ปรุงแบบธรรมดาธรรมดานะคะปรุงแบบบ้านๆเนาะทุกคนเนาะน้ำปลานะคะน้ำตาลนะ แล้วก็จะมี ผงปรุงรสนะคะรสดีใส่ลงไปนิดนึงนะคะประมาณนี้ ต้มเสร็จก็ยังไม่ได้กินหรอกทุกคน ก็คือทำรอไว้นะคะ วันนี้ พรุ่งนี้เขามีงานเนาะ เดี๋ยวกลับมาก็คือจะได้กินเลยนะคะ แล้วก็ต้มเผื่อไว้แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาไว้แล้วก็ พอตอนจะกินเนี่ยก็ออกมาอุ่นอีกรอบนึง ใส่มะเขือหน่อยนะคะ นี่เพิ่มสีสันล้นกระทะไปเลยวันนี้ ปกติก็จะชอบใช้กระทะตัวนี้แหละ ถ้าทำคลิปนะทุกคนมันสวย มันคือเต็มกระทะพอดีแต่วันนี้ <laughs> ปลามันตัวใหญ่หน่อยนะคะ แต่แม่ก้อยหั่นไม่เป็นด้วยแหละ ก็คือหั่นเองนะคะ ทุกคนมีดเหมือนมีดไม่ค่อยคมเนาะ ไม่เหมือนเวลาที่เราไปซื้อเขานะ เวลาเราไปซื้อเขานี่คือเขาหั่นมาสวยนะคะ พยายามหั่นให้สวยแหละแต่มันไม่สวย ใส่ไปอีกมะเขือเทศเยอะเลย แล้วก็คนกินเขาชอบกินมะเขือเทศด้วยนะคะ โอ้มีเดี๋ยวจะทำ พริกทอดใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่อยตักน้ำออกไว้ก่อนน้อยนึงนะ ให้เขาเดือดเต็มที่นะคะ พอน้ำยุบๆเราก็ เทลงไปใหม่ คือน้ำซุปเนี่ยก็จะออกเปรี้ยวนะคะ หวานนิดนึงเค็มก็คือลงตัวเนาะ เป็นรสที่แบบว่าไม่ใช่รสจัดนะคะทุกคน แต่ก็เผ็ดอยู่นะ เพราะว่าพริกที่ใส่ไปเนี่ยสับๆใส่ไปประมาณ10กว่าเม็ดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่พริกทอดด้วย พริกทอดก็ไม่ยากนะคะทุกคน เราใส่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะแป๊บเดียวประมาณ 2-3 นาทีนะคะ นี่ เขาก็จะเด้งๆเลยเห็นไหม นี่ค่ะ เห็ดของเรา ชอบกินเห็ดนะคะ เมนูต้มยำเนี่ยใส่เห็ด ฟางคืออร่อยมากนะคะ เนี่ยสุกแล้วทุกคน ปลาก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือคนกินยังไม่มาเนาะ แม่ก้อยก็จะใส่กระทะปิดฝาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขามาตอนจะกินน่ะก็อุ่นอีกรอบนึงนะคะ ประมาณ 5-10 นาทีให้มันร้อนๆเนาะ กินร้อนๆอร่อยนะคะ ก็นู่นแหละ สุกเบิ้ลไปอีกนะคะ ประมาณนี้ นี่ ก็เดี๋ยวใส่พริกทอดนะคะ แล้วก็โรยผักนะคะ ทักทายเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาสวัสดีเพื่อนๆ แม่ก้อยไม่ได้ไลฟ์นะคะ เมื่อเช้านี้ ช่วงนี้ก็คือตอนเช้าอ่ะอยู่คนเดียววันนี้ก็เลยเป็นเมนู ง่ายๆนะคะ มะพร้าวทำผัดกะเพรากินเนาะ ผัดกะเพราไข่ดาวนะคะ แต่ว่าก็ เลยเดี๋ยวมาไลฟ์ตอนเที่ยงนะคะ เพราะว่าจะทำเมนูต้มยำปลา ปลาไม่ค่อยสดนะคะทุกคนเนี่ยดูดิซื้อมาได้2วันแล้วนะคะแต่ก็แช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะแล้วก็ออกมาละลายน้ำแข็ง แล้วก็มาสับประมาณนี้นะคะ ที่จริงอะถ้าแบบว่าซื้อปลามาใหม่ๆเนี่ย ต้มเลยอะเนื้อปลาแบบจะเด้งๆเลยนะ อันนี้ก็รู้สึกแบบว่านี่อยู่แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปทำเมนูอะไรนะคะ แล้วก็มาหั่นเองด้วยเนาะทำแบบให้เขา ผ่าท้องมาให้เฉยๆนะคะแม่ก้อยก็ มาทำเกล็ดกับหั่นเองเนาะ หั่นนี่คือหั่นยากนะคะทุกคน หั่นยากมาก หั่นให้สวยอะหั่นยากนะคะเหมือนเวลาเราไปซื้อเขาอะ เราก็จะแบบอยากได้เอามาทำอะไรกินเนี่ยก็คือจะบอกเขาเลยเนาะ เขาก็จะหั่นมาให้เลยนะคะสวยงาม อันนี้คือตั้งใจมาเผา ไม่ได้เผาก็เลยเอามาทำต้มนะคะแล้วก็หั่นเอง ขี้เหร่มากนะคะสับแบบ เหมือนมีดไม่คมไม่กล้าแบบลงแรงอ่ะกลัวมัน เคยแบบว่าทำปลาแล้วมีดเข้ามือนะคะ ที่ไปซื้ออ่ะแม่ก้อยซื้อทุกวันเนาะปลาซื้อบ่อยนะคะถ้าร้านแถวบ้านอ่ะ ก็สนิทกับแม่ค้าเลยแหละ ไปยืนดูเขาทำนะทุกคนเขาทำแป๊บเดียวนะคะ เขาทำแป๊บเดียวเขาได้กินละ พริกทอดของเราก็เรียบร้อยนะคะ พริกทอดเอาใส่หม้อทอดนะคะทุกคนดีมากนะคะแป๊บเดียวได้กินละ ถ้าใครแบบว่าขี้เกียจเอากระทะใส่น้ำมันแล้วก็ทอดนะคะใส่หม้อทอดแป๊บเดียวก็ได้กินละประมาณไม่ถึง3นาทีนะคะเนี่ยกลิ่นฉุนเลย แม่ก้อยทำง่ายๆนี่แหละทุกคนขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากเอาไปทอดด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะพริกทอดของเราก็เสร็จ เดี๋ยวรอให้เขาแบบว่าไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะคะเนี่ยตอนออกมาร้อนๆจะเหนียวๆหน่อยหนึ่งถ้าทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็จะกรอบๆให้เราแบบบี้ได้ เนี่ยเพื่อนๆน่ากินนะเนี่ย เหมือนอย่างที่เขาบอกเนาะคนเราถ้าแบบว่าเราไม่ได้เจ็บป่วยอะเหมือนเรากินของอะแม่ก้อยก็เป็นนะคะ ก็คิดอยู่ว่าจะต้องแบบเพลาๆลงเนาะเมื่อก่อนนะคะพ่อเขาแฟนน่ะเขาชอบกินปิ้งย่างเนาะทุกคนเป็นพวกเนื้อเสือร้องไห้เวลากินกินนะคะอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็คือ กินอะไปแล้วนะคะประมาณ 2-3 ครั้งเนาะเราก็ไม่ได้กินเยอะหรอกทุกคนเพราะว่าเราอยู่กันแค่2 คน 3 คนกับลูกนะคะลูกสาวก็ทำงานอยู่เนาะเขาก็จะมาเรื่อยๆแต่เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราประจำนะคะซื้อมาทีนึงเนี่ยไปซื้อทีนึงนะคะก็ เขาก็กินนะคะกินพวกเสือร้องไห้เนื้อพิคันย่าเนาะช่วงนั้นที่ดังๆนะคะทำคลิปแต่เป็นพวกนี้เลยนะคะกินจริงจังนะจนกระทั่งแบบว่า เวียนหัวเนาะ เวียนหัวนะคะแล้วก็เอาเริ่มแล้ว ว่าเราจะต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยนะคะก็เลยไปโรงพยาบาล เพราะอายุเรามากด้วยนะคะแม่ก้อยก็40กว่านะคะส่วนแฟนเนี่ยก็50แล้วเนาะปีนี้นะคะอุ๊ย ปีนี้เขาก็50นะทุกคนแบบหน้ามืดอะเวียนหัว ก็เลยไปตรวจนะคะสรุปว่าเป็นไขมัน ก็ได้กินยานะคะ ในขณะที่แรกๆนะคะที่เป็นครั้งแรกนะ กินยาแล้วก็ save ตัวเองเลยไม่ค่อยกินของนะคะกินแต่ปลานึ่งทุกวันที่แม่ก้อยทำแต่คลิปปลานึ่งปลานึ่ง หมูนึ่งปลานึ่งไก่นึ่งวนอยู่อย่างนั้นนะคะนั่นแหละพอเขาไปตรวจอีกทีหนึ่งนะคะตอน นัด6 เดือนเนาะ พอเขาไปตรวจอีกทีหนึ่งก็คือน้ำตาล ไขมันเขาก็ลดลงไปเยอะนะคะ ลดเยอะทีนี้เหมือนชั่งใจอีกแหละ ช่วงปีใหม่อ่ะทุกคน จัดเต็มอีกแล้วก็มองตัวเองมองว่าตัวเองกินน้อยไม่ได้กินเยอะนะคะแต่ว่าไปตรวจรอบนี้ก็คือขึ้นนะคะหมอก็ยังบอกว่าเอาขึ้นอีกแล้ว พอเสร็จแล้วทีนี้พอหมอบอกว่าขึ้นอีกก็เอาละเริ่ม save ตัวเองอีกแล้ว เริ่มแบบว่าพยายามไม่ค่อยอยากกินอีกนะคะแต่ก็มีกินบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นพริกทอดนะทุกคน ถ้าเกิดเราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเขาก็จะกรอบๆนะเอาใส่หม้อทอดนะคะไม่ต้องไปทอดแบบ น้ำมันให้ยุ่งยากนะคะใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเรานะประมาณ3 นาทีนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะกับข้าววันนี้ของแม่ก้อย เราปิดฝาไว้นะคะคนกินมาแม่ก้อยก็มาอุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะเนี่ยทุกคนน่ากินไหม เมนูนี้ก็ง่ายเนาะแล้วก็วันนี้คือ กระทะนี้ก็100 กว่าบาทเนาะทุกคนถ้าเรากินกันทั้งบ้านอะ วันหนึ่งก็คือทำทีเดียวก็คือพอนะคะแต่ถ้าเราไปซื้อเขาทานเนี่ย เขาจะสไลด์บางๆเนาะแม่ก้อยเคยซื้ออยู่นะคะแต่น้อยครั้งที่จะซื้อกับข้าวเนาะสไลด์บางๆแบบนี้เลยนะคะ2 ชิ้นนะถุงละ40 บาทนะคะ อย่างว่าแหละต้นทุนเนาะทุกคน เครื่องต้มยำนะคะ แล้วก็ใส่น้ำให้เราเนาะถ้าเหมาะแบบขี้เกียจทำอ่ะก็เหมาะกับการซื้อกินอยู่ที่บ้านนะคะก็คือ โรงเรียนลูกชายก็อยู่ติดตลาดเลยนะ แวะเช้าแวะเย็นไปเลยนะคะลูกชายเขาจะชอบกิน ตอนเย็นนะชาไข่มุกกินโตเกียวอะไรแบบนี้นะคะ รสชาติคืออร่อยเลยนะคะ ของแม่ก้อยจะเป็นออกเปรี้ยวออกเค็มนะคะ หวานนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เนาะ เมนูกับข้าววันนี้ก็คือทำไว้ให้เขากินได้ถึงเย็นเลยนะคะ ทักทายเพื่อนๆค่ะ วันนี้มาไลฟ์สดอีกแล้ว คือไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็เลยมาไลฟ์สักหน่อยเนาะ ทำเมนูต้มยำนะคะ ใส่เห็ดนะคะ นี่เห็ดฟางนะคะ เห็ดจะอยู่ล่างๆเนาะ แม่ก้อยเอาปลาวางทับข้างบนนะคะ นี่ค่ะ เห็ดเนี่ย 50 บาท เห็ดเกือบเท่าปลาเลยนะ <laughs> ปลาตัวนี้ 90 บาท เห็ด 50 บาท นี่แล้วก็อะไรนิดหน่อยๆนะคะ ต้มปรุงวันนี้ก็แค่น้ำปลา น้ำตาลเนาะ ใส่รสดี1ก้อนนะคะ น้ำตาลทรายก็นิดนึงนะคะ แต่คนไม่กินหวานก็ไม่ใส่นะคะ เวลาที่เขาทำกับข้าว แต่แม่ก้อยเหมือนติดรสชาติจะออก ทำกับข้าวติดหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ประมาณนั้น ถ้าไม่ใส่เนี่ยคือเหมือนขาดอะไรไปเลยเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วทุกคนกับข้าววันนี้ ทักทายเพื่อนๆนะคะ ใครยังไม่มีกับข้าวมากินปลาต้มปลา แต่ปลาไม่สดนะคะ วันนี้แม่ก้อยซื้อมาได้2วัน3วันนี้เนาะ ซื้อตั้งแต่วันที่ทำปลาเผาทำหอยแครงอะ ซื้อมา2ตัวคิดว่าจะมาเผานะคะ ก็คือให้เขาอะ เอาแต่ท้องไส้มันออกนะคะ แล้วก็พอไม่ได้ทำกับข้าวก็เลยเอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้ แล้วก็ มาวางตั้งแต่เช้านะคะ มาวางให้แบบละลายน้ำแข็งออกอะ ก็เลยมาทำเองนะคะ เนี่ยสับๆไปทุกคน ชิ้นไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอได้นะคะเนี่ย ก็คือถ้าต้มมันต้องหั่นแบบนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมอันนี้เอาออกไม่หมดนะคะเนี่ย <laughs> สับออกยากอยู่เนาะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นแบบปลาสดกับปลาไม่สดเนี่ยมองออกนะทุกคนเนี่ย ถ้าปลาไม่สดสีมันจะมัวๆแบบนี้แหละเนี่ย แต่ถ้าปลาสดนะคะ เวลาที่เราต้มเสร็จนะเนื้อเขาจะแบบ แยะๆเหมือนเนื้อเขาแตกอ่ะ ถ้าใครแบบว่าดูไม่ออกนะเนี่ย จริงๆนะ ปลาเผาก็เหมือนกันนะคะ แกะเนื้อมาน่ะ ถ้าเป็นปลาสดน่ะ เนื้อมันจะแตกจะแยะออกจากกัน จะให้เรามองรู้ว่านี่คือปลาสดนะคะ แต่ถ้าแกะหนังออกมาแล้วก็คือทุกอย่างนิ่งแบบว่าไม่มีอะไรแยะเยอะออกเลยอ่ะ อันนั้นก็คือเนี่ยเนื้อมันจะติดกันแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นปลาไม่สดนะเห็นไหมทุกคน มันไม่มีส่วนที่แบบว่ายุ่ยแยะออกมาเลยนะคะ ถ้าแบบเป็นปลาแบบสดเนี่ยตรงนี้จะเด้งๆออกนะคะ เป็นยุ่ยๆนะคะ แต่ก็อร่อยแหละเนาะ ถ้าไม่ทำเลยบางทีแม่ก้อยซื้อไปตลาดทีนึงบางทีซื้อของมาหลายอย่างนะคะ มาใส่ตู้ไว้ แล้วก็ลืมไปเลยก็มีนะคะ ทับถมกันเป็นหมู หมูขนาดเราซื้อตลาดนะคะ แช่ตู้เย็นไว้เนี่ยไม่เกิน 2-3 วันเนาะ ถ้าสังเกตนะคะ ก็จะเริ่มมีกลิ่นแล้ว ขนาดซื้อแบบว่าเป็นหมูแผงตลาดนะ เป็นหมูสดนะ แล้วหมูที่แบบว่าไปซื้อตามห้างนี่คือไก่อะ ไก่เนี่ยไม่ค่อยซื้อเลยนะคะ ที่ตามห้างอะนะ มีความรู้สึกว่าซื้อมา แช่ตู้เย็นไว้แค่วันเดียวนะคะ จะมีกลิ่นเลยสำหรับไก่นะ หมูเนี่ยยังพอได้นะคะทุกคน แต่ไก่นี่คือไม่ได้เลย ไก่จะซื้อตามแผงแถวบ้านนะคะ เพราะว่าที่สูงเนินเนี่ยมันจะมีโรงไก่อยู่นะคะทุกคน ก็เห็นแม่ก้อยถามแม่ค้าเขาเนาะ แม่ค้าเขาก็บอกว่า ก็เหมือนจะวันสองวันอะมาทีนึงนะคะ ก็คือไม่ใช่แบบว่า เหมือนตามห้างเราไม่รู้เนาะอันนี้เนาะ แต่สังเกตดูนะคะ ซื้อแค่ปีกไก่ที่ห้างเนี่ย ลูกชายชอบกินเนาะปีกไก่อะ เวลาซื้อมานะคะ ใส่ตู้เย็นไว้อะ ถ้ายังไม่ได้หมักหรือว่าอะไรนะคะ ก็แค่วันเดียวนะคะ จะเริ่มเขียวเริ่มมีกลิ่นเลย แต่ปลาเนี่ยเราก็ดูออกอยู่แล้วเนาะ ถ้ามันเป็นปลาสด ปลานิลเนี่ย แถวบ้านก็ขายแต่ปลาสดอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน วันนี้แม่ก้อยไลฟ์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแชร์วิดีโอเอาไว้เนาะ นู่นแหละจนพ่อบ้านเขากลับมานะคะ ประมาณบ่ายๆแหละ ถึงจะได้แบบว่ามาอุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ย แต่ถ้าใครแบบว่าอยากทำคลิปอาหารนะคะ ทุกคนใช้ แม่ก้อยอ่ะก็ดูจากคนอื่นอ่ะเนาะ อ่ะ พูดเลยเนาะ เราเวลาเห็นคนอื่นก็ทำนะคะ ถ้าเราใช้เป็นหม้อนะคะ สวยๆก็มีนะคะ แต่ถ้าแบบว่าอยากแบบถ่ายออกมาแล้วมันแบบดูแบบอย่างเงี้ย ก็คือใช้นี่เลยค่ะทุกคน ใช้กระทะนะคะ ทำเมนูต้มออกมาก็สวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยเพื่อนๆ ใช้กระทะก็ได้นะคะ ใครแบบว่าทำคลิปอาหารเหมือนกันนะคะ ลองดูนะเนี่ย พอเวลาเราถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปนะคะ มันดูน่ากินอะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ก็คือปลาตัวหนึ่งอะมันพอใส่ลงไปได้นะคะ กับกระทะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกระทะก้นลึกนะคะทุกคน อันนี้กระทะเนี่ยที่แม่ก้อยใช้ทนที่สุดนะคะ แต่ว่าเขาก็ลอกแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่เป็นอะไรนะคะ คือไปศึกษามาแล้วเนาะ ส่วนเป็นพวกกระทะเทฟลอน อันนี้ตอนแรกก็มาเป็นเทฟลอนนะ พวกหินอ่อนนะทุกคนห้ามเด็ดขาดนะเนี่ย เดี๋ยวแม่ก้อยให้ดู อันนี้แม่ก้อยซื้อที่ห้างนะคะทุกคน ในแมคโครอ่ะ ตอนนั้นเขามาขาย2ใบเท่าไหร่นะ 400 2ใบประมาณ400นะทุกคนดูดิ มันเป็นหินอ่อนเนาะ เนี่ยทุกคน2ใบนะคะ ก็คิดว่าดีอะ พอมาใช้จริงๆนะคะ เห็นไหม ลอกออกนะคะ พังแล้วก็ คือถ้าลอกแบบนี้คือไม่กล้าใช้นะคะ มันเป็นสนิมด้านในเนาะ เนี่ยแม่ก้อยเสียดายมากเลยนะคะ 2ใบนี้น่าจะ400กว่าบาทเนาะ แต่มันก็ไม่ได้แพงนะถ้าเทียบมานะ แต่ว่าเอาจริงๆถ้าเราใช้แบบทนจริงๆ ใช้ดีจริงๆนะคะ ใช้กระทะแบบบ้านๆเรานี่แหละ <laughs> กระทะก้นลึกอันนั้นนะคะ ใบละ 200-300 ใช้มาตั้งหลายปีแล้วนะทุกคน เพราะงั้นอะทำเมนูทอดนะคะ ถ้าเป็นไข่ดงไข่ดาวเราใส่น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะล้างด้วยเกลือกับมะนาวเนาะ ถ้าเกิดมันดำมากๆ เวลาแม่ก็จะเอามาถ่ายคลิปนะคะ ทุกคน อยากให้แบบมันใสๆหน่อย ไม่อยากให้แบบมันดูไม่สวยนะคะ ก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป แล้วก็ขัดข้างในนะคะ เขาก็จะมีความขาวขึ้นนะคะ เนี่ยทุกคนกระทะใบเนี้ย เนี่ยกระทะแบบนี้เชื่อว่าทุกบ้านต้องมีนะคะ มันเป็นกระทะโบราณเนาะทุกคนแต่คือใช้ดีที่สุดนะคะตั้งแต่ใช้มาเลยนะกระทะเหล็กอันนี้นะ เหล็กไหม เพราะว่าแม่ก้อยมองว่ามันใบละ200-300นะคะแล้วก็มันใช้ดีแต่เสียอย่างเดียวเวลาเราใช้อ่ะก็คือเขาจะมีคราบมันจะขัดออกยาก แล้วก็ยังเห็นที่เขาโฆษณาตัวครีมขัดนะคิดอยากซื้ออยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันอันตรายไหมเนาะแต่ถ้าเวลาที่แม่ก้อยนะคะใบนั้นมันทั้งต้มทั้งทอดนะคะบางทีเนาะ ถ้าอยากเอามาแบบถ่ายคลิปให้มันดูสวยนะคะก็จะใช้มะนาวนะคะทุกคนเนี่ย มะนาวที่บ้านก็เยอะอยู่แล้วเนาะ มะนาวนะคะบีบเอาน้ำมะนาวใส่แล้วก็ผลมันด้วยเนี่ยถูถูถูนะคะแล้วก็ใส่เกลือขัดนะคะมันก็จะออกในระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าใสกิ๊กนะคะทุกคนกระทะซื้อมาพังจะหมดแล้วทุกคนซื้อใบแบบ นี่แหละ300-400นะคะเป็นเทฟลอนอะไรหรือหินอ่อนอะไรพวกเนี้ยบางทีเราซื้อมาเรามาถ่ายคลิปสวยๆก็ ใช้ได้ไม่กี่เดือนนะคะไม่กี่เดือนก็พังเนาะ ก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็นี่แหละพักหลังมาก็ใช้กระทะบ้านๆนี่แหละขี้เกียจซื้อแล้วนะคะทุกคน ก็มีอะไรก็ใช้อันนั้นไปเนาะ วันนี้แม่ก้อยขอตัวก่อนนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกการรับชมเลยนะคะวันนี้เมนูกับข้าวนะคะก็คือเมนูต้มยำปลานั่นเองค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ